สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตอนนี้อยู่ที่ ดอยสุเทพนะครับ แต่ว่า หลายๆคนอยากรู้ว่าขึ้นมายังไงนะครับ เดี๋ยวจะย้อนกลับไปให้ดูว่า ขึ้นมาดอยสุเทพเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นดอยสุเทพนะครับบริเวณลานครูบาศรีวิชัยนะครับเดี๋ยวจะวิ่งขึ้นดอยสุเทพกันนะครับ ลองดูครับว่าเป็นไงบ้างว่าจะถึงไหมนะครับ อีกสิบเอ็ดโลเท่านั้น ตอนนี้ก็โลที่หนึ่งแล้วครับ เหนื่อยมากเลย เพราะว่า มันขึ้นเขาครับช่วงแรกๆตอนนี้วิ่งมาถึงวังบัวบานนะครับ ก็ อ๋อเป็นน้ำตกนะครับเป็นทางน้ำไหล ก็คนค่อนข้างเยอะครับ ไปครับเดี๋ยววิ่งต่อนะครับ ตอนนี้มาถึงผาเงิบ ก็ อากาศกำลังร้อนๆครับกำลังดีครับ สบายๆ แล้วก็วิ่งอยู่ที่ประมาณเพจเก้าครับไปช้าๆ ถ้าวิ่งไวกลัวไม่ถึงนะครับ ก็มีแก๊ง มอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลยครับ อีกเก้าโลครับอีกเก้าโล เนินสูงครับ มาดันเนินสูงครับ โอ้สุดยอด เนินสูงมากครับตอนนี้มาดันเนินสูงกัน ชิวๆครับ สบายๆ ตอนนี้ผ่านทางเข้าน้ำตกมณฑาธารครับประมาณกิโลที่สามแล้วนะครับ ก็ ยังพอไหวครับ สู้ ตอนนี้เราผ่านวัดผาลาดครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยนะครับ เข้า กมที่สี่แล้วนะครับ สุดยอด ดันเนินยาวๆมานะครับ ก็ ต้องวิ่งต่อไปนะครับ สบายๆครับ ตอนนี้นะครับ สี่สิบแปดนาที นะครับเราทำได้ เราทำได้ห้ากิโลแล้วนะครับ ห้ากิโลสี่สิบแปดนาทีก็ถือว่า โหหินเหลือเกินครับ ก็อีกเจ็ดกิโลครับ อีกเจ็ดกิโลถึงจะถึง วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ก็ ใช้ได้เลยครับ สุดยอด ดันเนินยาวๆนะครับนี่ไม่มีทางเรียบให้เลยนะครับขาขึ้นนี่คือดันเนินยาวๆเลยนะครับจะมีทางลงเนินนิดนึงตอนก่อนที่จะเข้าโค้งสุดท้ายของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ก็ ไปกันเรื่อยๆครับ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right?
ต้น ชมพูภูคาครับสวย มาก
Don't feel like having a Bud Light.
ระหว่างทางวิ่งนะครับ ชมพูภูคานะ
How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?
มาทำอะไร ครับ โอ้โห
We'll love to chat right now before I get high.
ไม่ เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอรับข้างหน้า
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ครับตอนนี้เป็นเนิน สุดท้ายครับ ก่อนที่จะขึ้น
You bang harder than fourth of July.
ดอยสุ เทพนะครับ ปกติตรงนี้จะมีเขียน
I think I can go all night, yeah.
ว่ายินดีต้อนรับ สู่ดอยสุเทพนะครับ โอ้ อันนี้ ถือว่าหินสุดแล้วครับ
The way you bite your lips,
ตอนนี้ก็ ชั่วโมงสี่สิบหกนะครับถือว่า
blushing smile you give, you're just so stunning.
โอเคครับ ตอนนี้ดันโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับ
I've been feeling nothing lately when without you.
พอหลุดจากนี้ก็ถึงแล้วครับ ดอยสุเทพนะครับ
I know that something special made me think about you.
โอ้ นี่ครับ โค้งนี้ โค้งปราบเซียนครับนี่ครับบรรยากาศโค้งบรรยากาศโค้งที่เราขึ้นมานะครับเมื่อสักครู่
You, you, you,
สุดยอดเลยครับ
you,
เดินต่อไปครับ
you,
ครับ
you.
ยินดีต้อนรับสู่ดอยสุเทพนะครับ ตอนนี้หลังจากที่วิ่งมา สิบหนึ่งโลครับถึงแล้ว
เอ๊ถึงแล้ว